ทบ.เริ่มจำกัดจุดผ่านแดนไทยกัมพูชาย้ำเข้มความปลอดภัยแนวชายแดน กองทัพบกเริ่มใช้มาตรการจำกัดการผ่านแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อดูแลความปลอดภัยแนวชายแดนและประชาชนตามมติสภาความมั่นคงแห่งชาติโดยมีการปรับเวลาเปิดปิดจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนในหลายจังหวัดเช่น สระแก้ว อุบลราชธานี บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และสุรินทร์ ส่วนใหญ่เปิดระหว่าง แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาของแต่ละวัน โดยจำกัดเฉพาะการค้าขายหรือทำงาน ห้ามนักท่องเที่ยวและรถบรรทุกขนาดใหญ่ผ่านเข้าออก ยกเว้นบางจุดที่กำหนดไว้ ขณะที่ในพื้นที่กัมพูชาซึ่งมีการเสริมกำลังหรือมีเหตุไม่สงบ อาจมีการปิดจุดผ่านแดนเพิ่มเติมได้ทันทีนอกจากนี้พื้นที่ชายแดนจันทบุรีตราดภายใต้การดูแลของกองทัพเรือยังคงเปิดในเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาโดยพิจารณาตามสถานการณ์ กองทัพบกย้ำว่ามาตรการทั้งหมดยังอยู่ในขั้นที่หนึ่งและสอง ไม่ได้ปิดจุดผ่านแดนถาวร ยกเว้นช่องทางธรรมชาติที่เสี่ยง พร้อมแนะประชาชนติดตามข้อมูลจากแหล่งทางการ เช่นเว็บไซต์กองทัพบก และเพจทีมโฆษกกองทัพบกเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด